เขาทำให้เจ้าเสียใจ น้ำตาตกในช้ำสวง เจ้ายังเป็นห่วงเขาหรือ เขาทำกับเจ้าเหมือนของเด็กเล่น ถูกผลักกระเด็นคามือ ไฉนดึงดื้อ รักลง เขาทำให้เจ้าเสียคน ทับถมเสียจนอับอาย เจ้ายังไม่ไหว ปลดปลง เจ้าตัดเยื่อใยตัดใจไม่ขาด ตัดพิษสวาทไม่ลง สิ้นทรนง ใจเอ่ย เขาทิ้งเจ้าไป ไม่เลี้ยวแล เขาย่ำดวงแด เหยียบเย้ย เจ็บแล้วไม่จำมันน้ำยอกอก ปานตกนรกตามเคย โอ้ใจเอ่ย ใจเรา รักษาแผลรักเรื้อรัง เนิ่นนานปานใดแล้วนี่ จนดวงฤดีเปลี่ยวเหงา ไม่หายสักทีทวีเจ็บปวด รวดราวเฝ้าฟื้นทนเศร้า ไฉนโง่เขลา เล่า ใจ